มีคลาสเป็นของสมนาบุญ ชื่อว่าชี้เป้านักเขียน สู่การเป็นมืออาชีพที่มั่งคั่งและยั่งยืน เฮ้ยครูทำอะไรครูทำอะไรในคลาส คือ ครูอ่ะสำหรับคลาสเนี้ยครูชี้เป้าก็คือครูบอกวิธี บอกวิธีทำอะไรบ้าง บอกวิธีเป็นนักเขียน บอกวิธี สร้างงาน บอกวิธีขายงาน บอกวิธี ที่จะ อะไรนะที่จะหาตังค์ได้แบบมั่งคั่งและยั่งยืนพูดแล้วขนลุกเลยอะมาให้ดูเลย เวลาทุกคนนะที่เรียนคลาสของครูนะ เวลาเรียนนะ ให้กดคู่มือตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้ครูจะไม่ใส่สารบัญให้ใส่คู่มือดูก่อน ถ้ามีคนเรียกร้องก็จะใส่สารบัญให้ แต่ว่าคู่มือง่าย คุณกดคู่มือปุ๊บเนี่ยคุณเข้ามานี้เลยนะ หน่วยที่1ชี้เป้าอยากเป็นนักเขียนให้เริ่มอย่างนี้ คือมันมีคนถามครูเยอะ อยากเป็นนักเขียนเริ่มยังไง อยากเป็นนักเขียนเริ่มยังไงอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูชี้เป้าให้เลย หน่วยที่2ครูชี้เป้า เรียนเขียนนิยายฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งหมด3เซต ไอการเรียนหน่วยเนี้ยนะ อันแรกเนี่ยครูจะบอกวิธีเรียนหน่วยนี้ก่อน แล้วครูก็ชี้เป้าไอ้นี้คืออย่างนี้เล่าให้ฟังก่อน เรื่องของเรื่องเราก็คือว่ามันมีคนหลายคนเลยที่แบบว่าอยากคือเลือกที่จะเรียนเองทาง YouTube ใช่ป่ะ หรือว่าทางหน้าเพจนี่แหละ แล้วเขาก็บอกครูว่ามันต้องเรียนอันไหนบ้างอะคะครู inbox มาถาม คือคลิปครูมีเป็นร้อยแล้วหนูต้องเรียนอันไหนบ้างอะคะ ครูจัดให้เนี่ย3เซตนะ คุณไปดูเซตที่1 2 3เนี่ย เซตหนึ่งมีกี่คลิปจะไม่ได้5 ถึง 10 คลิปประมาณนั้น ก็นี่แหละหู5 ถึง 10 คลิปไม่เยอะเลยคะครูเนี่ยอ่ะมันดีกว่าคุณดู100คลิปสเปะสปะมาละเนี่ยคุณจัดเซตให้เลย1 2 3คุณดูให้หมดแล้วไปลงมือทำนะ ดู1บทความแล้วก็ลงมือทำพอลงมือทำคุณเจอปัญหา นี่คุณดูมาดูคลิปนี้ชี้เป้าบอกทางแก้ปัญหาการเขียนของคุณนะชี้เป้าเนี่ยมันไม่ใช่บอกกันไม่ได้บอก ว่าแก้อย่างนี้ แต่มันคือการชี้เป้าให้บอกว่าคุณต้องเรียนรู้ยังไง คุณต้องหาทางยังไงที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็มานี่ อันนี้ชี้เป้าสถานที่และวิธีขายงานสู่ความมั่งคั่งและความสำเร็จ โอ้บอกสถานที่ขายงาน2อัน แล้วก็วิธีที่เราจะขายงาน แล้วเราจะแบบว่าอยู่ได้อย่างมั่งคั่งและยั่งยืนอะนะ หน่วยที่4หน่วยที่4เนี่ยเป็นชี้เป้าคำถาม ที่คุณกำลังถามไถ่ตัวเอง ไม่ใช่ที่คุณถามครูวัลนะ ที่คุณถามตัวเองด้วย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเวลาคุณถามตัวเองอ่ะ คุณก็ถามซ้ำอยู่นั่นน่ะ ซ้ำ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 พอซ้ำเลยกลายเป็นอะไรอ่ะ กลายเป็นมันฝังใจ พอฝังใจซ้ำซ้ำซ้ำกลายเป็นความเชื่อ คุณไปเชื่ออะไรบ้างอะที่มันแบบว่าแปลกๆเชื่อว่าคุณไม่ใช่ไม่คู่ควรไม่ดีไม่ได้เนี่ย เชื่อว่าอะไรสงสัยในความเป็นตัวเอง สงสัยในความสามารถของตัวเองเงี้ย หรือว่ายังไง เนี่ย อะไรอะไปเชื่อว่าไม่มีเวลาไปเชื่อว่าไม่มีนั่นไม่มีนี่แล้วก็อะไรไปเชื่อว่าแก่ไปไปเชื่อว่าอ่อนอายุน้อยไป ไปเชื่อว่าอะไรอะโอ้โหมีคนถามครูแปลกๆหลายอย่างเนี่ยนะครูชี้เป้าให้ว่าต้องทำยังไงชี้เป้าอันนี้จะเป็นลักษณะครูจะบอกให้ว่าครูแก้ครูบอกทางแก้ไว้ในคลิปไหนนะให้คุณไปดูแต่ว่ามันจะช่วยรวบรวมสโคปความคิดของคุณนะ มีวิธีผลิตกำลังใจให้ตัวเองด้วยเพราะว่าบางทีคุณหาคลิปเองคุณก็หาไม่เจอครูจัดเซตให้เลยนะคะเนี่ยอันนี้เกี่ยวกับเทรนนิยายโอเคไหมคือชี้เป้าอันแรก สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณสงสัยในตัวเองเนี่ยสำคัญมากเมื่อไหร่คุณหายสงสัยในตัวเองเมื่อนั้นคุณสำเร็จโอเคนะ พูดถึงสิ่งที่จะฉุดคุณลงแต่ว่าครูชี้ทางออกให้แล้วก็อันถัดมาวิธีผลิตกำลังใจแล้วก็ อันสุดท้ายเทรนนิยายถามกันเยอะชี้เป้าให้เลยต้องไปดูอะไรบ้างอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะจ๊ะโอเคหน่อยเดียวพอ <laughs> หน่วยที่5มาแล้วหน่วยที่5คือคลาสเนี่ยเป็นคลาสสมนาบุญแล้วนะสมนาบุญแล้วนะ แล้วครูให้ของขวัญสมนาบุญอีก คุณฟังให้ดีนะ คุณเห็นของขวัญสมนาบุญต่อไม่ว่าจิตใจคุณอะจะอย่างไรก็ตามอะนะ เวลาที่คุณจะทำบุญ เวลาที่คุณจะโอนตังอะนะ ให้คุณระลึกถึงคุณงามความดีที่คุณได้ทำในครั้งนี้นึกออกปะนึกถึงที่คุณได้ทำนุบำรุงศาสนาคุณกำลังจะกดโอนอะกำลังจะกดโอนอย่าไปสาธุขอให้หนูร่ำรวยอะไรไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ตั้งจิตก่อนนะระลึกถึงบุญที่เราทำ ระลึกถึงความดีที่เราทำในครั้งเนี้ยที่เราได้ทำนุบำรุงศาสนา แล้วชื่นใจอันนี้โคตรสำคัญเลยคุณต้องชื่นใจด้วยนะเนี่ยฉันได้ทำนุบำรุงศาสนาฉันได้ดูแลพระพุทธศาสนาฉันได้อะไรล่ะ วัด มีรายได้จากไหนไม่มีค่าน้ำค่าไฟต้องจ่ายใช่ปะ เงินเหล่านี้มันก็จะแบบเข้าไปช่วยตรงนี้ด้วย แล้วก็ อะไรล่ะ ให้คุณชื่นใจอ่ะให้คุณระลึกอ่ะแล้วให้คุณชื่นใจ เมื่อไหร่คุณชื่นใจในวินาทีที่คุณชื่นใจคุณได้บุญทันทีนะคะนึกถึงความดีที่เราทำชื่นอกชื่นใจแล้วก็กดโอนนะจะขอก็ได้อ่ะจะขอก็ได้อ่ะ จบสาธุขอให้อะไรก็ขอไปแต่ครูแนะนำอย่างนึงนะ อย่าไปขอเป็นเงินนะ สาธุขอ10,000เงี้ย ไม่คุณต้องขออะไรหรือป่ะ คุณต้องขอไอเดียหรือว่าขอไหวพริบปฏิภาณที่จะทำให้คุณสร้างเงินได้อะ คุณต้องขอ ปัญญาอย่างเงี้ยเป็นต้นอันเนี้ยดีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเงินมันเป็นผลลัพธ์มันไม่ใช่เหตุ เหตุอะมันคือการกระทำแล้วเราจะเอาที่ไหนไปลงมือทำเอาการสร้างเงินอะเนอะป่ะอะ นี่อยากได้เงินหมื่นนึงเลยแล้วเงินหมื่นจะไปงอกมาจากไหนอะมาจากไหนคุณนับได้อ่านจากนิยายจากเรื่องสั้นจากบทความจากเรื่องผีคุณเขียนอยู่4อย่างสมมุติ คุณก็ต้องเขียนต่อถูกป่ะเพื่อจะให้ได้เงิน คุณอยากได้เงินนะไม่ใช่ไปโฟกัสที่เงินนะคุณต้องโฟกัสการกระทำคุณอยากได้ผลลัพธ์คุณต้องสร้างเหตุ แล้วคุณจะเอาอะไรวัตถุดิบที่ไหนมาสร้างเหตุปัญญาไงถูกปะขอความ คิดสร้างสรรค์ขอไอเดีย ขอกำลังเขาเรียกกำลังสติกำลังสมาธิเนี่ย การบอกสอนตัวเองคุรุในตัวเนี่ยที่จะผลักดันให้คุณอะไปถึงจุดนั้นจุดที่คุณจะได้ผลลัพธ์อะเข้าใจปะนะโอเคไหม ครูก็ขอ อนุโมทนากับทุกคนล่วงหน้าเลยแล้วกัน
คลาสนี้นะคะ สมนาบุญที่ 99 บาทค่ะ คลาสปิดถาวรวันที่ 2 พฤศจิกายน 66 นี้เท่านั้นนะคะ สนใจรีบติดต่อเลยที่ Facebook Fanpage ครูวัลภ์ปั้นนักเขียนพลังบวกค่ะ